คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเป็นเพียงการวิเคราะห์ตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีเจตนาให้ท่านมาเชื่อตาม เป็นการฝึกสมองเพื่อหาความน่าจะเป็นในการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ห้ามนำข้อมูลนี้มาใช้ในการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ แล้วก็สบายดีสำหรับพี่น้องสปป.ลาวนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องสวัสดีเลขเด็ดนะครับวันนี้เราก็มาดูกันในส่วนของหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่29มีนา2564ที่จะถึงนี้นะครับก็คือในวันจันทร์นี้เองนะครับ เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ 20 นาฬิกา เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ก็งวดที่แล้วนะครับของเราก็เข้าไปในส่วนของเลข เด่นบนนะครับเลขเด่นบนก็คือเลข1นะครับแล้วก็ สูตรนะครับสูตร25ประตูนะครับ15นะครับแล้วก็ สูตร25ประตูบนเนี่ย ก็มีเลขล่างติดมาด้วยนะครับก็คือ11นะครับ ก็หลุดไปนิดนึงนะครับหลุดไปในส่วนของการที่เราไปตัดแต้มนะครับเพื่อให้ตัวเลขมันน้อยลงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับงวดนี้เราก็ พัฒนาสูตรแล้วก็ปรับปรุงสูตรกันให้ใหม่นะครับก็ลองไปดูกันนะครับอย่าลืมนะครับสูตร25ประตูถ้าท่านชอบเลขไหนก็ดึงไปใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเข้าบ่อยมากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวงวดนี้นะครับก็หวังว่าเลขของเราเนี่ยก็จะเข้า ในส่วนของเลขเด่นแล้วก็เลขรองนะครับ เพื่อ ให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ ไม่ต้องใช้เลขเยอะนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไป ชมกันเลยนะครับในส่วนของหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่25มีนา2564นะครับ ไปดูสูตรแรกกันก่อนเลยครับสูตรเด่นบนนะครับเด่นบนใช้2สูตรชนนะครับ งวดที่แล้วนะครับ6ตัวตรงนะครับของเราก็ได้แก่เลข501 115นะครับ4ตัวก็1115นะครับ3ตัว115และ2ตัวบนนะครับ15แล้วก็2ตัวล่าง11นะครับ2ตัวบนของเราก็เข้าไปในสูตรของ25ประตูและเลขและสูตรนี้นะครับสูตรนี้นะครับ สูตรเด่นบนนี่เองนะครับแล้วก็2ตัวล่างก็ มีด้วยนะครับในส่วนของ25ประตู สูตรที่1นะครับสูตรที่1เราก็ใช้100นะครับบวก100แล้วก็บวกกับ5นะครับ ได้ผลลัพธ์อะไรออกมาก็นำไปบวกกับ1บวกกับ1บวกกับ1แล้วก็บวกกับ3นะครับ ไปดูกันเลยครับหลักร้อยก็คือเลข1นะครับหลักร้อยก็คือเลข1เหมือนกันนะครับ แล้วก็บวกกับ5รวมกันแล้วเป็น7นะครับ7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10ตัดหลัก10ออกไปก็เหลือ0นะครับ0บวก3ก็เป็น3นะครับ ต่อไปนะครับหลัก สูตรที่2นะครับ สูตรที่1ได้เลข7 8 9 0 3นะครับแล้วก็ต่อไปไปดูสูตรที่2กันเลยนะครับสูตรที่2หลักพันบวกหลักร้อยแล้วก็บวกเลข5คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์อะไรออกมาก็นำไปบวกกับ2บวกกับ1บวกกับ1แล้วก็บวกกับ2นะครับ หลักพันก็คือเลข1หลักร้อยก็คือเลข1นะครับ แล้วก็บวกกับ5นะครับ ก็รวมกันแล้วก็เป็น7เหมือนกันนะครับ7บวก2เป็น9นะครับ9บวก1เป็น10ตัดหลัก10ออกไปนะครับก็เหลือ0 0บวก1เป็น1 1บวก2ก็เป็น3นะครับ ก็สูตรที่2เราก็จะได้7 9 0 1 3นะครับ ตอนนี้เราไปดูกันนะครับเมื่อเราเอา2สูตรมาชนกันนะครับ7 8 9 0 3ชนกับ7 9 0 1 3นะครับ พอชนกันแล้วเนี่ย นี่นะครับเลข7นะครับได้นะครับ เลข8ไม่มีนะครับเลข9ได้นะครับ เลข0ได้นะครับเลข3ได้นะครับเพราะฉะนั้นเด่นบนของเรางวดนี้นะครับก็จะประกอบด้วยเลข7 9 0 3นะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปใช้ตัดในตอนหลังนะครับแต่ถ้าใครจะนำเลขนี้ไปใช้ ในสูตรของ เด่นบนเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับก็ลองดูกันนะครับ ต่อไปเราไปดูกันนะครับที่สูตรแต้มบนนะครับ สูตรแต้มบนเราใช้2สูตรชนนะครับงวดที่แล้วเนี่ยสูตรแต้มบนเราหลุดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็นำมาปรับปรุงให้นะครับ สูตรที่1นะครับสูตรที่1เป็น100บวก10บวกหน่วยนะครับผลลัพธ์อะไรออกมาก็นำไปบวกกับ3บวกกับ1บวกกับ1บวกกับ1แล้วก็บวกกับ3นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ100ก็คือ1นะครับหลัก10ก็คือ1หลักหน่วยคือ5นะครับ รวมกันแล้วเป็น7นะครับ7บวก3เป็น10ตัด10ตัด1ออกไปนะครับตัดเลขหลัก10ออกไปก็เหลือ0นะครับ0บวก1เป็น1 1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3และ3บวก3เป็น6นะครับเพราะฉะนั้นสูตรที่1เราจะได้7 0 1 2 3 6นะครับ ต่อไปเราไปดูสูตรที่2นะครับสูตรที่2เนี่ยเป็นหลักพันนะครับบวกกับหลักหน่วยแล้วก็บวกกับเลข8คงที่นะครับผลลัพธ์อะไรออกมาก็นำไปบวกกับ2บวกกับ1บวกกับ1บวกกับ1แล้วก็บวกกับ1แล้วก็บวกกับ2นะครับ ก็จะได้เลขดังนี้ หลักพันก็เป็นเลข1นะครับหลักหน่วยเป็นเลข5บวกกับ8คงที่นะครับ1บวก5ก็เป็น6นะครับ6บวก8ก็เป็น14นะครับ14ตัดหลัก10ออกไปก็เหลือ4 4เรานำไปบวกกับ2เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10ตัดหลัก10ออกไปก็เหลือ0 0บวก2ก็เป็น2นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้4 6 7 8 9 0 2นะครับ ก็เดี๋ยวเรานำไปเข้าสูตรเลยนะครับ ชนกันนะครับสูตรแรกได้7 0 1 2 3 6สูตรที่2ได้4 6 7 8 9 0 2นะครับก็นำมาชนกันเลยครับ7ชนนะครับ ดึงออกมา0ชนนะครับดึงออกมา1มีไหมครับไม่มี2ชนนะครับดึงออกมา3มีไหมครับไม่มี6ชนนะครับดึงออกมานะครับ8กับ9ก็ไม่มีนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเราก็จะได้7026นะครับ แล้วก็ พอเราได้แล้วก็เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรานำไปตัดตอนสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เราก็ ไปดูกันในส่วนของ25ประตูบนนะครับ อันนี้ก็เข้าบ่อยนะครับเข้าเกือบทุกงวดเลยนะครับท่านก็ลองดูนะครับแล้วก็ลองนำไปใช้ได้นะครับเราก็ยังเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับไม่หลุดนะครับ ตอนนี้นะครับเราไปดูกันที่สูตรหลัก10ก่อนนะครับ หลัก10นะครับ10บนนะครับ10บนเราใช้เลขเราใช้100นะครับบวก8คงที่นะครับได้ผลลัพธ์อะไรออกมาก็นำไปบวก1บวก1บวก1บวก3นะครับ ก็หลักร้อยเราก็เป็น เลข1นะครับแล้วก็บวกกับ8ก็ได้9นะครับ9บวก1เป็น10ตัดหลัก10ออกไปเหลือ0 0บวก1เป็น1 1บวก1เป็น2 2บวก3ก็เป็น5นะครับเพราะฉะนั้นหลัก10เราจะได้90125นะครับต่อไปไปดูหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนเราก็ได้พันบวกร้อยนะครับแล้วก็บวกกับหน่วยแล้วก็บวกกับ5คงที่นะครับได้ผลลัพธ์อะไรออกมาก็นำไปบวกกับ1บวกกับ2บวกกับ1บวกกับ3นะครับ ก็จะได้เป็นพันก็จะได้เป็น1นะครับ หลักร้อยก็เป็น1นะครับหลักหน่วยเป็น5นะครับแล้วก็หลัก เลข5คงที่นะครับเลข5คงที่ ก็รวมกันแล้วก็ได้12นะครับ12ตัดหลัก10ออกไปก็เหลือ2นะครับ2บวก1เป็น3 3บวก2เป็น5 5บวก1เป็น6แล้วก็6บวก3ก็เป็น9นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้2 3 5 6 9นะครับ เมื่อเราได้เลขทั้ง2แบบแล้วนะครับเราก็ทั้งหลักหน่วยและหลัก10แล้วเนี่ยเราก็นำมาชนกันเลยนะครับมาชนประกบกันนะครับ ก็25ประตูของเราก็จะได้ดังนี้ครับ92 93นะครับ95 96 99นะครับ02 03 05 06 09 12 13 15 16 19 2 3 2 2 2 2 3 2 5 2 6 2 9 5 2 5 3 5 5 5 6 แล้วก็59นะครับ ก็ เบ็ดเสร็จ25ประตูเราก็ได้เลขทั้งหมด25เลขนะครับ25เลขนะครับก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้นะครับถ้าเกิดใครที่ชอบในกลุ่ม25นี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจับตัดเลขเด่นนะครับนี่เลขเด่นที่เราหามาแล้วนะครับ7903นี่นะครับ เรามาตัดเลขให้มันน้อยลงนะครับ ก็ลองไปดูกันครับ ตัดเลขให้น้อยลงนะครับก็ ดูครับว่าไหนมี7มี9มี0มี3บ้างก็ดึงออกมาครับ ดึงออกมาก็จะได้92 93 95 96 99 02 03 05 06 09 13 1 2 3แล้วก็53แล้วก็19แล้วก็29แล้วก็59นะครับ ก็อันนี้เราจับตัดเด่นมาแล้วนะครับตัดเลขเด่นออกมานะครับถ้าเกิดท่านใครที่ชอบในกลุ่มนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คิดตามไปด้วยนะครับบางทีผมอาจจะบวกเลขผิดหรือว่าอาจจะ บวกแต้มผิดนะครับบางทีนะครับเพราะว่า บางทีทำไปแล้วมันอาจจะบวกผิดก็ได้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ทักกันมาได้นะครับก็เราก็จะได้ช่วยกันแก้ไขนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้เลขกลุ่มของจับตัดเลขเด่นออกมาแล้วนะครับถ้าเกิดใครชอบกลุ่มนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไป ตัดกันเลยนะครับที่แต้มนะครับสูตรแต้มนะครับครั้งที่แล้วหลุดไปนะครับแต่ครั้งนี้เราหามาได้7026นะครับตัดแต้มนะครับมาดูกันว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ ก็จะได้เลขเด่นกับเลขรองออกมาแล้วนะครับ ก็ตัดแต้มนะครับอันไหนมีแต้ม7แต้ม0แต้ม2แต้ม6นะครับ9บวก2เป็น11แต้ม1นะครับไม่ได้นะครับ9บวก3เป็น12ได้แต้ม2นะครับดึงลงมาครับ9บวก5เป็น14นะครับได้แต้ม4นะครับไม่มีนะครับ9บวก6เป็น15ได้แต้ม5นะครับ9บวก9เป็น18ได้แต้ม8นะครับไม่มีนะครับ0บวก2เป็น2นะครับแต้ม2ดึงลงมาเลยครับ0บวก3แต้ม3ไม่มีนะครับ0บวก5แต้ม5ไม่มีนะครับ0บวก6แต้ม6มีนะครับดึงลงมานะครับ0บวก9แต้ม9ไม่มีนะครับ1บวก3แต้ม4ไม่มีนะครับ2บวก5 2บวก3แต้ม5ไม่มีนะครับ5บวก3แต้ม8ไม่มีนะครับ1บวก9เป็น10นะครับแต้ม0นะครับมีนะครับดึงลงมาเลยครับ2บวก9เป็น 11นะครับแต้ม1ไม่มีนะครับ5บวก9เป็น14แต้ม4ไม่มีนะครับ ก็เบ็ดเสร็จแล้วเลขเด่นเราก็จะได้9 3 2 0 2 0 6แล้วก็19นะครับ นี่เลยครับ4ตัวปังๆนะครับ สงสัยงวดนี้จะมานะครับจะมานะครับ แล้วก็ไปดูเลขรองนะครับเลขรองเราก็นำไปตัดนี่นะครับที่เหลือนะครับ แต้มของเราก็คือแต้ม นี่นะครับ7026นะครับไปดูนะครับ1บวก2เป็น3ไม่มีนะครับ1บวก5เป็น6เนี่ยนะครับ1บวก6เป็น7นะครับลองไปดู ครับก็จะได้52นะครับ7แต้ม25 7แต้ม55 0แต้มนะครับแล้วก็16 7แต้มนะครับ เมื่อกี้ มีอะไรอีก อ๋อโอเคครบหมดแล้วนะครับก็เลขรองเราก็จะได้52 25 55แล้วก็16นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ จับตัดแต้มนะครับเด่นแล้วก็รองของเราได้ออกมาแล้วนะครับแต่ที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับสูตร ในส่วนของสูตร25ประตูนี้นะครับลองไปดูกันนะครับคัดสรรเลขเอานะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่ชอบก็ลองมาดูในส่วนของ เลข เด่นนะครับที่เราจับตัดเด่นนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ นี่นะครับเราก็ จับตัดแต้มออกมาก็เหลือ เลขให้ท่านด้วยกันทั้งหมดเลขเด่น4ชุดนะครับแล้วก็เลขรองอีก4ชุดนะครับรวมทั้งหมดเป็น8นะครับถ้าท่านชอบเลขในกลุ่ม8ชุดนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วยนะครับแล้วก็ คิดตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ3ตัวนะครับ3ตัวเนี่ยนะครับวันนี้ผมก็ชอบเลข2นะครับชอบเลข2ผมก็ นำเลข2มาใส่ให้เลยนะครับก็ได้เป็น293 202นะครับ206 219นะครับ ส่วนเลขรองก็ได้เป็น252 225 255 และก็216นะครับ ก็ชอบเลข2นะครับก็นำมาใส่ได้ส่วนท่านอื่นที่ชอบเลขอื่นนะครับเช่นชอบเลข3ชอบเลข4ชอบเลข5ก็สามารถนำมาใส่ได้เลยนะครับ แล้ว นะครับท่านก็จะได้เลข3ตัวออกมานะครับ สรุปนะครับ3ตัวก็จะเป็นดังนี้ครับ2 9 3 2 0 2 2 1 9 2 0 6นะครับ2 5 2 2 2 5 2 5 5และก็2 1 6นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเลขเด่นนะครับแล้วก็เลขรองนะครับแล้วก็3ตัวที่เราแนะนำแล้วก็ ในส่วนของ25ประตูนะครับ แล้วก็เด่นบนนะครับสูตรเด่นบนนะครับ ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดทั้งหมดนะครับเมื่อเรามีคลิปใหม่ๆท่านก็จะได้รับชมอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนก็จะชอบคลิปนี้นะครับถ้าเกิดชอบก็ ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ
ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยๆกันทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ